ตามข้ามาเลย เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
ฮะโอเคโอเค ว่าแต่ตอนแรกที่เข้ามามันไม่มีนี่
อ๋อ เวทมนต์น่ะ
อ๋อเวทมนต์ โอ้ลึกจังเลยนะ
เอาละเดี๋ยวข้าจะอธิบายให้ฟัง แต่ก่อนอื่นอย่าไปสนใจรูปภาพพวกนั้นเลยนะ
โอเคไม่สนใจหรอกไม่สนใจ
แม่มดเนี่ยมันได้พลังมาจากผู้เล่นนั่นคือตัวนายไงล่ะ มันสามารถที่จะย้ายตัวเองไปยังโลกของผู้เล่นภายในเกมได้ ที่ผู้เล่นสร้างไว้นะ
อ๋อแบบนี้นี่เอง
นายเข้าประตูนี้ไปนะ เขาอาจจะช่วยนายได้ ก็หวังว่าเขาจะช่วยนะ
ใครอ่ะ
เข้าไปเถอะนะเดี๋ยวนายก็ได้รู้เอง โชคดีนะ
เฮ้ย
กล้าดียังไงถึงได้มาที่นี่
เฮ้ยนั่นนั่นมัน
ฉันถามว่า กล้าดียังไงถึงมาที่นี่